ทำประกันโรคร้ายแรงเบิกได้จริงไหม และคนส่วนใหญ่ที่จะพบมะเร็งจะเป็นวัยใด ไม่ค่อยจะดังเลยนะครับ ครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ พี่โด่งหรืออาจารย์โด่งนะครับ ที่ทุกท่านคุ้นเคยนะครับ เอากันตรงๆเลยนะ เกี่ยวกับคุ้มครองหรือชดเชยโรคร้ายแรงนะครับ และโรคที่เรามักจะเจอถี่ที่สุดก็คือโรคมะเร็งนะครับ ผมมีประสบการณ์เร็วๆนี้เองครับนะครับ คนที่เป็นมะเร็งคือพี่สาวผมเองนะครับ แล้วเขาเป็นลูกค้าผมนะครับเขาทำประกันแบบ สี่สิบ โรคร้ายแรงในบริษัทผม ภาษาย่อของผมคือ อี ซี ไอ อาร์ ถ้าคนอยู่บริษัทเดียวกับผมจะเข้าใจ แต่ถ้าอยู่ต่างบริษัทมันก็คือจะมีสัญลักษณ์หรือคำพูดเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือ สี่สิบ โรคร้ายแรงนะครับ และหนึ่งใน สี่สิบ โรคร้ายแรงก็คือมะเร็ง แต่ต้องเป็นมะเร็งขั้นลุกลามนะครับ พี่สาวผมเองครับ สักหนึ่งเดือนมานี้เองก็เป็นลูกค้าผม และทำสัญญาเพิ่มเติมนะครับ ไว้อยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งคือ อี ซี ไอ อาร์ หรือ สี่สิบ โรคร้ายแรง แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นมะเร็งแต่ต้องขั้นลุกลาม ก็ปรากฏว่าพี่สาวเป็นมะเร็งขั้นเริ่มต้นสักประมาณหนึ่งเซนที่เต้านมด้านซ้ายด้านซ้ายมือนะครับ ก็ไปเจาะชิ้นเนื้อนะครับ ตรวจออกมาก็เป็นมะเร็งแน่นอน แล้วก็อยู่ในขั้นที่เริ่มลุกลามนะครับ ก็คือลุกลามนะ แต่มันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองนะครับ สัญญาตัวแรกที่ทำคือ อี ซี ไอ อาร์ หรือ สี่สิบ โรคร้ายแรง ทำไว้ สามแสน นะครับ ก็จ่ายหลังจากที่ผมทำเรื่องเคลมไปนะครับ ก็จ่าย สามแสน ครับ เฉพาะสัญญาตัวนี้ถ้าพูดกันแบบบ้านๆคือ ทันทีที่คุณเป็นโรคร้ายแรงในเงื่อนไขของกรมธรรม์ที่คุ้มครอง เช่นมะเร็งต้องเป็นขั้นลุกลาม ทันทีที่ชิ้นเนื้อของเต้านมถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นขั้นลุกลาม แม้แต่นิดเดียวแต่ถือว่าลุกลาม ภาษาบ้านๆคือไม่ต้องรอให้ตายครับ เป็นปุ๊บเอาไปเลย สามแสน แต่เพื่อนผมหลายคนนะครับ บางคนที่เป็นรุ่นน้องทำไว้ ห้าล้าน รับทันที ห้าล้านนะครับ นะฮะพี่สาวทำไว้ สามแสน ผมไม่สามารถโชว์บิลได้นะครับ มันเป็นความลับของลูกค้า แต่ผมสาบานนะครับ ด้วยเกียรติของลูกเสือแล้วกันนะครับ จ่ายแน่นอนครับ จ่ายแล้วนะครับ สามแสน และอีกตัวหนึ่งที่พี่สาวทำไว้คือเป็นแบบว่าการคุ้มครองการรักษาโรคมะเร็งนะภาษาบริษัทผมเรียกว่า เอ เอช ซี หรือ ซี อาร์ เก่านะครับ แต่ปัจจุบันเป็น เอ เอช ซี นะครับ ชื่อเปลี่ยนชื่อจาก ซี อาร์ เป็น เอ เอช ซี คุ้มครองโรคมะเร็ง คุ้มครองค่ารักษาโรคมะเร็งนะครับ ทำไว้ทุนประกัน แปดแสน ทุนประกัน แปดแสน หมายความว่าถ้านอนโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งในเงื่อนไขต้องลุกลามเหมือนกันนะก็นอนได้วันละ แปดพัน นะครับเธอก็พี่สาวก็นอนไปวันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาชิ้นเนื้อออกนะครับก็ได้ แปดพัน นะฮะส่ง Messenger อ่าส่ง Message นะครับมาที่มือถือลูกค้าเรียบร้อยก็ได้รับอีก แปดพัน กับอีก สามแสน นะครับนี่คือสัญญาเพิ่มเติมนะครับสัญญาเพิ่มเติมนะครับก็ได้รับไปนะฮะแล้วก็สองตัวแล้วใช่ไหมครับได้รับ สามแสน เป็นก้อนๆนะครับตัวเงินก้อนตัวนี้ก็เอาไปใช้เลยตัวแรกนะครับคือ ซี ไอ อาร์ ตัวเนี้ยนะครับย้อนกลับไปนิดหนึ่งผมอาจจะข้ามไปนิดหนึ่งตัว ซี ไอ อาร์ สามแสน ถ้าเป็นมะเร็งลุกลามก็ได้รับแล้ว สามแสน ก็เอา สามแสน เนี่ยแหละครับไปช่วยในการใช้ฉายแสงแล้วก็คีโมนะครับซึ่งมันจะต้องทำเป็นคอร์สซึ่งแต่ละคนจะไม่เท่ากันแต่กรณีพี่สาวผมเนี่ยทำเป็นสิบสองครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทก็เอา สามแสน นี้ไปสำรองนะครับในขณะที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แอดมิดนะครับได้วันละ แปดพัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์สองตัวเลยใช่ไหมครับส่วนตัวที่สามครับเธอทำคุ้มครองเหมาจ่ายรักษาพยาบาลแบบ ห้าแสน บวก ห้าแสน คือหนึ่งล้านนะครับภาษาผมประกันก็คือ เอช เอช plus Go นะครับทำแบบเหมาจ่ายไว้หนึ่งล้านนะครับก็คำว่าหนึ่งล้านคือ ห้าแสน บวก ห้าแสน พอเธอเป็นมะเร็งนะครับเธอก็ไปนะครับตรวจรักษาและก็นะครับต้องควักเนื่องจากเป็นแค่เซนเดียวนะถ้าเป็นเยอะอาจจะต้องประทานโทษคือตัดนมแต่ถ้าเป็นนิดเดียวนะก็ควักเอาไปแล้วก็ไปฉายแสงตามทีหนึ่งนะครับตามคอร์สนะครับก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยห้าแสนบาทแรกในวงเงินเหมาจ่ายห้าแสนเธอก็เบิกตรงนี้ได้อีกขั้นต้นกับกับการตรวจทั้งหมดเบิกไปสี่แสนยังเหลืออีกแสนหนึ่งให้เบิกในโรคมะเร็งอันนี้นะครับเพราะนั้นสามตัวนี้เธอยังไม่ได้ควักเงินจ่ายเลยนะครับซึ่งทำกับสัญญากับผมไว้เมื่อหกปีที่แล้วนะครับและก็ได้มาใช้งานในวันนี้นะครับซึ่งจริงๆเราก็ไม่อยากใช้นะแต่มันได้ใช้นะครับนี่คือเคสพี่สาวผมจริงๆที่แรกผมจะจะเอา Messenger มาส่งให้ตรงนี้นะครับแต่อย่าเลยมันเป็นความลับของลูกค้าเชื่อผมนะครับผมไม่โกหกหรอกผมอยู่ตรงนี้มายี่สิบสี่ปีแล้วเข้าปีที่ยี่สิบห้าแล้วครับถ้าไม่แข็งแรงไม่มืออาชีพไม่รักการทำงานตรงนี้ออกจากอาชีพไปนานแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ยังมีภรรยาผมนะเข้ามาช่วยเป็นเลขาอีกคนหนึ่งในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้นะครับนี่คือคนแรกที่คนเป็นคนใกล้ตัวคือพี่สาวผมเองนะครับคนที่สองคือหัวหน้าผมเองครับหัวหน้าผมเองแล้วคุณคิดดูแล้วว่าหัวหน้าเป็นตัวแทนด้วยเนี่ยจะทำไม่เท่าไหร่ ก็เป็นลักษณะมะเร็งลุกลามในช่วงเวลาใกล้เคียงกับพี่สาวผมโดยบังเอิญนะครับ เอาเป็นว่าผมตอบได้เลยว่า ได้รับสัญญาณที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย ประมาณยี่สิบล้าน เป็นขั้นลุกลามแต่ไม่ได้ลุกลามเยอะเพิ่งเริ่มต้นเหมือนกัน แต่เธอทำสัญญามากกว่าพี่สาวผมเป็นสิบเท่านะ ก็ได้รับเงินประมาณยี่สิบล้านเอาไว้ดูแลตัวเอง นะครับ ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมครับ ทีนี้จากประสบการณ์ผมนะครับคนที่เป็นมะเร็ง ตลอดยี่สิบห้าปีแล้วที่ผมเป็นทำประกัน กับธุรกิจนี้กับงานนี้มาเนี่ยแล้วก็ยาวนานเท่าที่ผมเห็น จากประสบการณ์ยี่สิบสี่ปีกว่า ตีว่ายี่สิบห้าเลยแล้วกันเพราะปีนี้เข้าปีที่ยี่สิบห้าเร็วๆนี้นะครับอีก สี่ห้า เดือน ก็จะครบยี่สิบห้าปีตีว่ายี่สิบห้าปี ผม เห็นว่าคนที่ทำที่เป็นมะเร็งทั้งเคส เพื่อเพื่อนลูกค้าผมแล้วก็เคสของ ลูกค้าของเพื่อนในอาชีพ ส่วนใหญ่จะเริ่มพบมะเร็ง ตั้งแต่โดยค่าเฉลี่ยสี่สิบห้าเป็นต้นไปครับ ที่ค่อนข้างจะเจอมะเร็งแล้ว และในระยะที่สองคือที่ค่อนข้างเจอถี่มากกว่าสี่สิบห้าคือหกสิบขึ้นไปครับ มักจะเจอโรคมะเร็งนะครับแล้วสิ่งที่ตามมานะครับทันทีที่เป็นมะเร็งก็คือความเครียด นะครับเพราะ มันค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะครับ ก็ หวังว่าท่านจะได้ทราบข้อมูลนี้นะครับสี่สิบห้าและหกสิบขึ้นไปที่เจอเยอะที่สุดคือหกสิบขึ้นไปแต่เริ่มเจอตั้งแต่สี่สิบห้า แล้วถ้าท่านไม่เตรียมการเอาไว้ก่อนไม่สำรองไว้ก่อนไม่ทำประกันไว้ก่อนว่างั้นเถอะนะครับ ปัญหามันจะถาโถมมากมายนะครับ ท่านอาจจะบอกว่าท่านมีประกันสังคมหรือสามสิบบาทก็เป็นเรื่องที่ดี ดีกว่าไม่มีนะครับแต่ ถ้าท่านเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลคุณภาพของการรักษา ความสบายใจนะครับและก็การดูแลที่แบบว่าระดับ วี ไอ พี นะครับท่านจะได้รับการดูแลนะฮะแล้วถ้าท่านมีสามสิบบาทหรือประกันสังคมไว้ด้วยนะครับแล้วมีประกันส่วนตัวไว้อีกนะครับ เอาสองตัวมารวมมาช่วยกันนะครับ มันจะทำให้ท่านดูแลตัวเองอย่างสบายใจและที่สำคัญ โรคโรคพวกนี้มันต้องใช้เงิน นะครับ มันต้องใช้เงินนะครับแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะถึงจะประหยัดยังไงก็ หลายๆแสนแล้วกันนี่คือประหยัดสุดละหลายๆแสนไม่ใช่ไม่ใช่แสนเดียวหลายๆแสนแต่ถ้าเกิด ตามจริงที่ผมมีประสบการณ์ มะเร็งเต้านมมาเนี่ย เต็มระบบประมาณสองล้าน นะครับเพราะนั้นก็เลยอยากจะบอกทุกท่านครับ ประกันสุขภาพ บวกกับประกันโรคร้ายแรงมีเอาไว้นะครับ อ่ะ ยามจะใช้ นะว่ายามยามมีแล้วไม่ต้องไม่ได้ใช้กับเวลาจะใช้แล้วมันไม่มีนี่มันลำบากมากเลยในฐานะที่ผมอยู่ตรงนี้มายี่สิบห้าปี หวังว่าจะได้ข้อคิดนะครับสนใจนะครับเรื่องพวกนี้นะครับก็ ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกติดต่อผมได้นะครับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องทำนะครับประสบการณ์ยี่สิบห้าปี